Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกรณิชาฤทธิกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนัญญาสายเพชรค่ะ
และหนูชื่อเด็กหญิงชัยวิสา สันภาค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอนุบาลบ้านท่านิวค่ะ สำหรับในวันนี้พวกเราทีมข่าวอนุบาลบ้านท่านิว จะขอนำเสนอกิจกรรมแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพยาจักรของเราได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้นในทุกๆปีค่ะ
สำหรับในปีนี้โรงเรียนของเราโดยการนำของผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีประกิตโพธานังได้มีนโยบายให้เด็กนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในครั้งนี้เราได้จัดตั้งขบวนแห่เทียน โดยจุดเริ่มต้นคือโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรและเดินแห่เทียนไปรอบตลาดอู่ทอง และกลับมาถวายเทียนพรรษาณโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรค่ะ
โดยในปีนี้เราได้จัดกิจกรรมตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้สืบสานวัฒนธรรมการแห่เทียนเข้าพรรษา และถวายเป็นพุทธบูชาและสังฆบูชา ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เราได้จัดขบวนแห่เทียนพรรษาขึ้นโดยใช้นักเรียนมากกว่า หนึ่งพัน ชีวิตค่ะ
และปิดท้ายด้วยขบวนรณรงค์ออกเสียงประชามติ ซึ่งเราได้ให้ประชาชนและผู้ปกครองของนักเรียน ได้ออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองในการออกเสียงประชามติ ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพยาจักร ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนชุดการแต่งกาย การแสดงต่างๆ ก็ต้องขอกราบพระคุณมาณโอกาสนี้ หวังว่าในโอกาสต่อไปก็จะได้รับความเมตตาและสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองอีกเช่นเดิมค่ะ
สำหรับในวันนี้ทีมข่าวอนุบาลบ้านท่านิว ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ